สวัสดีครับ ก็เข้ามาสู่ในเซิร์ฟทดสอบที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ แอล ซี ใหม่ของเกม Dead by Daylight นะ Stranger Things คลิปนี้ไม่มีอะไรมากเลย มันเริ่มจากการที่เพื่อนเป็นแฟน Stranger Things แล้วเขาเอออยากลองเล่นเกมนี้ สนใจก็เลยทำคลิปนี้ให้เพื่อนดูนั่นแหละ แล้วก็ไหนๆก็ทำแล้วก็เผื่อคนอื่นเลยแล้วกันนะเพื่อเป็นประโยชน์กับใครที่จะทำไม่เป็นหรือว่าใครที่มีเพื่อนมาใหม่แล้วขี้เกียจสอนก็เดี๋ยวทำทำสแตมป์ไว้ให้ครับ ไม่ยากไม่ยาก เดี๋ยวแบบจับมือทำเลย
อันดับแรกนะครับ ให้เปิดไปที่คลัง ไปที่เกมแล้วก็มองหาคำว่าคุณสมบัตินะครับ จากนั้นก็จะเจอคำว่า Beta นะครับ กดไปเลย แล้วก็ติ๊กตรงนี้ อ่า เป็น Public Test เรียบร้อย แล้วตัวเกมก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับ ส่วนเวลาเอาออกก็ไม่ยากครับ กดคลิกไปที่ตัวเกมคลิกขวาเลยครับ จากนั้นก็กดไปที่คุณสมบัติ แล้วก็แค่ไปติ๊กไอ้ตรง Beta ที่ว่าเราใช่ครับ แค่นี้ แล้วตัวเกมก็จะทำการดาวน์โหลดเซิร์ฟปกติกลับมานะครับ ประมาณนี้ครับ